สวัสดีนะครับ วันนี้ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ พามางานบุญ งานบุญที่ เอ่อ เขาจัดกันหลังออกพรรษา นั่นก็คือ งานบุญทอดกฐินนั่นเองนะครับ วันนี้แต่เช้าเลยนะฮะ ฝนพรำนะฮะ ผมมาที่วัดทุ่งยาวนะครับ อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนะครับ มาร่วมงานบุญงานกฐินในครั้งนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้พี่น้องในชุมชนก็ตระเตรียมนะฮะ ข้าวหม้อแกงหม้อนะฮะ เพื่อที่จะมาทำโรงทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานบุญกฐินได้อิ่มมีพี่มันกันด้วยนะครับ คนละหม้อสองหม้อก็ว่ากันไปนะฮะ ทั้งๆที่บรรยากาศช่วงนี้เนี่ยนะในช่วงเช้าเนี่ยฝนตกลงมาพรำๆนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าบรรยากาศเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถือว่าอ่ะเป็นงานบุญนะฮะ เราจะได้ร่วมทอดกฐินด้วยกัน
แกงหมูร้อยลูก แกงหัวกะมี อ๋อก็อีกก็หยอกเบิ้ล
ทีนี้เรามาดูนะฮะเรื่องราวของความเป็นมาของกฐินว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ เผื่อว่าจะได้เก็บเป็นความรู้นะฮะว่าเอ๊ะกฐินมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เมื่อการเวลาหมุนเวียนมาถึงวันออกพรรษานะครับ บรรยากาศหมู่บ้านแล้วก็วัดวาอารามก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งนะครับ เพราะว่านี่คือฤดูกาลแห่งกฐิน งานบุญใหญ่นะฮะที่ชาวพุทธทั่วประเทศต่างรอคอยนะฮะด้วยความเชื่อมั่นว่าการทอดกฐินเนี่ยคือบุญกุศลสูงสุดที่หลอมรวมพลังแห่งศรัทธาของผู้คนทั้งชุมชน กฐินมีจุดกำเนิดตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ ภิกษุหมู่หนึ่งเดินทางไกลเพื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่บังเอิญตรงกับฤดูเข้าพรรษานะครับ ตามพระวินัยภิกษุต้องจำพรรษาอยู่กับที่ไม่สามารถเดินทางไกลได้ เมื่อออกพรรษาแล้วพระภิกษุเหล่านั้นจึงรีบออกเดินทางต่อ แต่จีวรที่ใช้เก่านะครับ แล้วก็ขาดวิ่น พระพุทธเจ้าทรงเห็นความจำเป็น จึงทรงมีพุทธานุญาตให้ภิกษุสามารถรับผ้าใหม่ จากญาติโยมได้ในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา นั่นก็คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
บุญเนี่ยได้ทำนะคะ
ซึ่งการถวายผ้าในลักษณะนี้ถูกเรียกว่ากฐิน จึงทำให้ประเพณีทอดกฐินเป็นบุญประเพณีสำคัญของพุทธศาสนิกชนนะครับ
อ่าครับการทำบุญนะครับเป็นการทำบุญที่ได้บุญได้กุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าน้ำมันน้ำกับน้ำนี่มันชำระที่โลกโลกได้น้ำที่ได้กับบุญที่เดียวกันกับธรรมะชำระล้างจิตใจให้มีความเจริญ
คำว่ากฐินเดิมหมายถึงไม้สะดึงนะครับ หรือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าให้ตึงเวลาเย็บจีวร แต่เมื่อเวลาผ่านไปคำนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการถวายผ้าไตรจีวร และไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งวัดนะครับ
ท่านใดที่ไม่ไม่มีเงินสดก็ไม่เป็นไรค่ะเรามีสแกนนะคะ
พิธีกฐินได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนานไม่เพียงแต่ในหมู่ชาวบ้าน หากแต่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ต่างทรงประกอบพระราชพิธีกฐินหลวงเพื่อเป็นแบบอย่างแห่งศรัทธา ในขณะที่ชาวพุทธทั่วไปก็ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกฐินราษฎร์ในแต่ละท้องถิ่น กฐินจึงไม่ใช่เพียงงานบุญธรรมดา แต่เป็นประเพณีที่สะท้อนถึงความพร้อมเพรียง ความกตัญญู และการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้ดำรงมั่นคงนะครับ สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับ ในวัดทุ่งยาวนี่ก็ถือว่ายังอบอวลด้วยน้ำใจแห่งการแบ่งปัน มีโรงทานที่ชาวบ้านนำอาหาร ขนมมาแจกจ่ายฟรี ไม่ว่าจะเป็นข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ น้ำ หรือจะเป็นขนมท้องถิ่นก็ตามนะครับ เนี่ยบรรดาพี่น้องนะฮะที่มาร่วมงานบุญงานกฐินในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้อิ่มบุญอิ่มท้องนะฮะทั่วๆกันเลยนะครับ ผมจะให้ชมบรรยากาศนะฮะของโรงทานนะฮะที่วัดทุ่งยาวนะฮะดูซิว่าหน้าตาแต่ละท่านเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดไหนนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้ที่มาทำโรงทานผู้ที่มาร่วมงานบุญก็มาใช้บริการ โรงทานที่วัดทุ่งยาวกันมากมายเลยนะครับ ก็ถือว่าขอบุญกุศลในครั้งนี้เนี่ยให้ทุกๆท่านเนี่ยได้รับความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวทุกๆคนเลย ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบรรยากาศของผู้ที่เข้ามาร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้นะครับ เน้นไปที่โรงทานก่อนก็แล้วกันนะครับว่าโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ แม้ฝนจะตกนะฮะดูสิครับร่มนะฮะก็ยังเป็นประโยชน์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะก๋วยจั๊บนะฮะก๋วยจั๊บ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะฮะ น้องนุชน้องนุช ก็มาร่วมกับเขาด้วยนะครับ ถือได้ว่านะฮะขนมนมเนยอาหารการกินนี่เพียบนะฮะอ๋อ รับรองได้ว่านะครับอิ่มทุกๆคนแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศโรงทานที่วัดทุ่งยาวนะฮะตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับใครที่มาร่วมงานทอดกฐินที่วัดทุ่งยาววันนี้ก็ถือว่าขอให้ได้บุญได้ กุศลนะฮะกลับไป ทุกๆคนนะครับ ทุกวันนี้เมื่อเข้าสู่ฤดูทอดกฐิน แทบทุกวัดทั่วประเทศเขาก็จะมีการจัดงานบุญคึกคักนะครับ เริ่มจากขบวนกฐินที่เต็มไปด้วยสีสันชาวบ้านแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง หาบพานผ้าไตรและเครื่องกฐินเดินไปตามถนนสายหลักของหมู่บ้าน พร้อมเสียงดนตรีพื้นบ้านทั้งกลองยาวแตรวงฟ้อนรำและการละเล่นต่างๆนะครับ เมื่อขบวนกฐินถึงวัดญาติโยมก็จะพร้อมใจกันอัญเชิญผ้าไตรขึ้นสู่อุโบสถ ทำพิธีถวายแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งวัดจะรับร่วมกันถือเป็นเอกลักษณ์ของกฐินที่ไม่เฉพาะเจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่ง นอกจากผ้าไตรจีวรแล้ว ผู้มีจิตศรัทธาก็ยังมาร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค ปัจจัยสำหรับบูรณปฏิสังขรณ์วัด และเครื่องใช้จำเป็นแก่พระสงฆ์ ชาวพุทธเราเชื่อว่าการทอดกฐินเนี่ยเป็นการทำบุญใหญ่นะฮะ มีอานิสงส์แรง เพราะการถวายแด่สงฆ์ทั้งวัดในคราวเดียวกันถือว่าเป็นกาลทานที่ ทำได้เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ ผู้ทอดกฐินย่อมได้อานิสงส์มากกว่าทานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ อายุยืน แล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุขของครอบครัวด้วยนะครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็น นางรำนะครับ จากเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ มาให้ชมบรรยากาศขบวนแห่กฐินกันนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นขบวนแห่กฐินที่มาทอดที่วัดทุ่งยาวนะครับ ดูบรรยากาศกันนะฮะ ดูบรรยากาศกัน สนุกคลึกครื้น กลองยาวขบวนนี้ก็จะเป็นกลองยาวจากลูกศิษย์หลวงตานุ่นนะฮะ ตาหลวงนุ่น อ่า นะฮะ อดีตเจ้าอาวาสของวัดทุ่งยาว ก็ชมบรรยากาศของขบวนแห่กฐินเข้าสู่วัดทุ่งยาวกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ที่ก็อำนวยการได้เลยนะครับ
ทุกคนได้ความสนุกสนานนะฮะ ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อย่างที่บอกว่านอกจากจะได้บุญแล้วนะฮะ ก็ยังได้ความสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนด้วยนะครับ
รับไม่น้อย รับ กันยามีความทุกข์นะครับ
หลังจากที่ขบวนกฐินนะฮะเข้ามาสู่ที่ภายในวัดทุ่งยาวแล้วนะฮะผู้ที่มาเข้าร่วมงานทอดกฐินในครั้งนี้ก็เอาเลยละครับเฮโลฮะก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะฮะ ก็ดูบรรยากาศกันนะฮะดูบรรยากาศกัน ก็จะไล่ไปตามขั้นตอนนะฮะไปตามสเต็ปนะฮะที่จะดำเนินการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ นี่ดูนี่ดู หนักไปหน้าเลยนะฮะหนักไปหน้าเลยคนนี้
ขอบคุณนะครับทีนี้ขอบคุณปีจอนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นความสนุกสนานนะครื้นเครงนะครับ
ปีจอบจะเริ่ม
ก็ได้ชมบรรยากาศกัน
บอกด้วย
สนุกสนุกนะฮะแล้วก็มีสีสันด้วย
จาก อุบารมีกูชีวิตนะครับปีธานิดานะครับ
อาจจะ ให้คุณได้ชมกันยาวๆเลยนะฮะสีสันใครเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะผมให้
เก้าประมาณเก้าเก้าเป็นโรแล้ว รอ
ดูภาพกันยาวๆเลยเนาะนะครับประกอบกับ กลองยาวนะฮะที่นำพาความสนุกสนานมาให้กับงานทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากสำหรับ นางรำนะครับก็ถือว่ามีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะยังสดใสอยู่เสมอ
พี่น้องเรามาท่านขอบคุณนะครับขอบคุณเรากันจริงๆปีนี้
นะครับ เป็น
แต่ก็มีประธานหลวงกระตึ้งก็คือ
นางรำจากเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ
ทางโรงครัวด้านล่างด้านในก็มีนะครับมีความพร้อมเรื่องของอาหารว่านข้าวขนมกาแฟ
ทีนี้ก็มาดูนะฮะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานกฐินในวันนี้นะฮะ
เพื่อที่จะรองรับการ
ลีลาของแต่ละท่านเนี่ยเสด็จสะเดาขนาดไหนนะฮะชมกันเลยนะฮะชมกันเลย
กิจกรรมการได้กุศลในการบุญกุศลในวันนี้ อิ่มทองอิ่มใจได้กุศลกันนะครับวันนี้อิ่มทองอิ่มอุ้ม อิ่มทองอิ่มบุญ อ่าวัดนี้ครับน้องวัดนี้วัดนี้ก็ปุ่นได้ดวง ไอ้ปีกันนี่กันนั้น <laughs> อ๋อ
ส่วนผู้ที่มาร่วมจิตศรัทธาร่วมงานทอดกฐินในครั้งนี้นะฮะก็จะมีกองอำนวยการนะฮะที่ รับเงินบริจาคต่างๆเพื่อที่จะเข้าไปสมทบทุนนะฮะกับกองกฐินในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็ให้ช่วยก็ให้รวยนะพี่เจ้านะครับ
ให้ได้อิ่มบุญอิ่มใจ
เอารถเอาทุนไปได้นี้เดินทางด้วยกันด้วยกันด้วยกันหน้ากันด้วยกันด้วยอายุมั่นวันยืนสุขภาพดีไม่มีเจ็บไม่มีจนนะครับทำบุญให้มีความสุขเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความปลอดภัยนะครับ
นะฮะ ในการมาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะครับที่วัดทุ่งยาว
ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปตรงนู้นที่มาแต่เหนื่อยกันอยู่นะครับ ถ้าได้อิ่มทองอิ่มบุญอิ่มใจได้บุญนะครับที่ตลาดที่นี้ก็ใส่ใจนะครับแต่ต่อขึ้นการต้นบุญกับการต้นบุญกับผีได้ครับ ฮะ อ่าผีบ่อยเลยทำบุญมีที่บ้านผีกับ
นี่ก็ถือว่าเป็นประธานทอดกฐินในวันนี้นะฮะ
ดูคุณลำไยให้เราข้ามเขาได้ให้มีความพร้อมให้จ่ายงานได้ให้ดูดีขึ้น แต่ก็เชิญนะครับตำบุญย่อยกับเก้าที่กันวันนี้ครับ ผู้ที่มีแก้ตากับเรียกว่าฐานชาติชน ที่เดินทางกลับจากเทศกาลแห่งลอยกระทงนะครับ คงจะมีเป็นการความสุขของเราที่มาท่องเที่ยวต่างๆในวันนี้กันได้สบายใจชมกันครับ อ่านาจูตำบุญกับตำบุญตำบุญตำมากตำน้อยได้พี่ครับ วันนี้นะครับ อย่างท่านอยู่นะครับการได้จะมารวมบุญในนี้ของนะครับอย่างท่านอยู่นะครับอย่างท่านอยู่เชิญนะครับเชิญ จะแท้โดยรอบ
หลังจากที่
หลวงพ่อพระโบสถ
ขบวนแห่กฐินเข้ามาที่วัดทุ่งยาวสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการแห่ ขบวนกฐินนะฮะ เพื่อที่จะไปแห่รอบโบสถ์นะฮะภายในวัดทุ่งยาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะออก ขบวนแห่นะฮะเพื่อที่จะเข้าไป เวียนในโบสถ์ที่วัดทุ่งยาวนะครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ อาดูกันนะครับตำบลที่บานก็ได้นะครับวันนี้เป็นการบำเพ็ญมหาบุญนะครับ เดินนะครับเดิน
สำหรับภายในวัดทุ่งยาวเองเนี่ยขบวนแห่ที่จะผ่านเนี่ยก็จะต้องผ่านไปทาง พ่อค้าแม่ค้านะฮะที่เข้ามาจำหน่าย ข้าวของนะฮะอาหารการกินต่างๆเนี่ยบริเวณนี้แหละนะครับก็จะรำนะฮะ ขบวนแห่ผ่านเข้าไปบริเวณดังกล่าวเพื่อที่จะมุ่งตรงเข้าไปที่ พระอุโบสถนะครับให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยนะครับกำลังเข้าอุโบสถวัดทุ่งยาวนะฮะเป็นขบวนแห่กฐินที่จะมาเวียนรอบโบสถ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตามธรรมเนียมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนะครับก็บางวัดอาจจะไม่ได้เวียนรอบโบสถ์นะฮะบางวัดก็อาจจะไปเวียนที่ศาลาการประเรียนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ได้ร่วมสนุกสนานกันนะฮะ แห่ไปนะฮะรำไปฟ้อนกันไปนะฮะจนลืมอายุตัวเองก็มีนะ <laughs> ก็มี ผมจะปล่อยภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเวียนรอบโบสถ์สามรอบนะฮะ หลังจากที่เวียนรอบโบสถ์สามรอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเข้าไปสู่ศาลานะฮะ ศาลาการประเรียนที่จะทำพิธีถวายกฐินนะครับ สะเดาจริงๆนะฮะ <laughs> น้องท่านนี้ เออ ลีลานี่ไม่ใช่ย่อยไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดา แต่ละคนนี่ การเต้นการฟ้อนนะฮะ ก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ กลองยาวเนี่ยก็ไม่ยั้งเหมือนกันนะฮะ เต็มที่เต็มที่ ก็จะได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนในพื้นที่นะครับ แล้วก็ต่างพื้นที่ที่เข้ามาร่วมงานบุญทอดกฐินในวันนี้ด้วยนะครับ ต่างคนต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ อย่างที่เราบอกนะว่าบุญกุศลที่ได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะครับ ได้เวลานะฮะครบสามรอบนะฮะก็จะออกจาก อุโบสถนะฮะของวัดทุ่งยาวเพื่อที่จะเข้าไปสู่ ศาลานะฮะที่ทำการทอดกฐินนะครับ ขบวนแห่กลองยาวก็ออกมาจากอุโบสถแล้วนะครับ รำจนลืมอายุนะฮะรำจนลืมอายุ <laughs> สนุกสนานดีนะฮะนี่คืองานบุญงานประเพณีนะฮะงานทอดกฐินที่จัดขึ้นที่วัดทุ่งยาวนะครับ ส่วนใครนะฮะที่มีโปรแกรมนะฮะที่จะไปงานทอดกฐินที่วัดอื่นๆวัดต่างๆนะฮะก็อ่ะในช่วงนี้ก็ยังคงมีให้คุณได้ไปร่วมงานบุญได้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะสำหรับการทอดกฐินนะครับ ถือว่าเป็นงานบุญที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาชมนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะให้ด้วยกันละกันนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ทำคลิปด้วยนะฮะให้กับช่องเราด้วยนะฮะไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ ผมให้ชมบรรยากาศภายในศาลา การจัดพิธีทอดกฐินนะฮะคร่าวๆกันละกันนะครับนี่คือการทอดกฐินนะฮะที่วัดทุ่งยาวตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับ กว่าพันปีที่พิธีกฐินสืบทอดกันมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆในครั้งพุทธกาลสู่การเป็นงานบุญยิ่งใหญ่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทย กฐินได้ทำหน้าที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนนะครับเข้ากับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกครั้งที่ผ้ากฐินทอดลงบนพาน ทุกครั้งที่ขบวนกฐินแห่สู่เข้าวัดล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีความศรัทธาและพลังใจที่ส่งต่อให้พระพุทธศาสนายืนยาวแล้วก็ส่งต่อความสุขความสงบให้กับผู้คนตราบนานเท่านานนะครับ
บุญกฐินนั้นเป็นวิถีพุทธ เป็นวิถีไทยเป็นวิถีธรรมเป็นการสืบสานอาณายุพระพุทธศาสนาและที่สำคัญก็คือตามตามพระบรมพุทธานุญาตที่พระองค์ประกาศไว้ พระบรมพุทธานุญาตไว้ด้วยพระองค์เองทานอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าน้ำฝนต้องมีคนมาขอก็คือนางวิสาขามหาวาสิกามาขอประทานอนุญาตแต่กฐินพระองค์ทรงอนุญาตด้วยพระองค์เองแสดงว่ามีอานิสงส์มาก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
กฐินกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
และเมื่อรับแล้ว
จงขอการ
จงขอการ
ใช้กฐินด้วยผ้านี้
ใช้กฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ